สับขาหลอก <laughs> เราไม่เล่นด้วยแล้ว ร้อนหาไอติมกินดีกว่า ป้าไอติมแท่งดิ
สั่งให้มันว้าวกว่านี้ดิ
ฮะ
สั่งให้มันว้าวกว่านี้ดิ ก็สั่งให้มันว้าวกว่านี้
ได้ดิป้า
เนสเล่ไอติมนมเปรี้ยวเยลลี่ ไอติมนมเปรี้ยวเยลลี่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  ดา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 ไอติมนมเปรี้ยวเยลลี่ลี่ลี่ดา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 ไอติมนมเปรี้ยวเยลลี่ลี่ลี่เนสเล่ไอติมนมเปรี้ยวเยลลี่เยลลี่ลี่ลี่เยลลี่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 
ไอติมนมเปรี้ยวเยลลี่ส้ม เยลลี่ลี่เยลลี่ลี่ลี่ เป็นไง
อร่อยมาก อร่อยจึ้งเด้งดึงสุดๆไปเลยอะนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว10 บาทอะ10 บาทนึกว่าจะเป็นโจรซะอีกกินด้วยดีกว่า อร่อยมาก อร่อยจึ้งเด้งดึงสุดๆซื้อได้แล้วที่ร้านโชห่วยใกล้บ้านหรือตู้ไอติมเนสเล่สีฟ้า